สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ Manager ออนไลน์ เขียนโดยคุณโสภณองค์การมานำเสนอครับ ลุ้นเพื่อความอยู่รอด คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ส่งความเห็นด้านกฎหมายและประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับแผนของรัฐบาลที่ขอกู้เงินประมาณ 5 แสนล้านบาท เอามาแจกให้ประชาชนในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ผลเป็นอย่างไรการชี้แนะของคณะกรรมการที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลว่าอย่างไรยังไม่มีรายละเอียด ผู้นำรัฐบาลเศรษฐาเศรษฐีบอกว่ายังต้องใช้เวลาศึกษาอีก 2-3 วัน และปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากนั้นก็จะแถลงให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่หวังจะได้เงินแจกฟรีหัวละ 10,000 บาทว่า มีความเป็นไปได้แค่ไหน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นระหว่างรัฐบาลและชาวบ้าน ดูแล้วรัฐบาลเศรษฐาน่าจะต้องเหนื่อยกับความพยายามที่จะหาแหล่งเงินกู้รวมถึงต้องให้มั่นใจว่าการจะกู้นั้นต้องไม่ผิดกฎหมาย ที่ผ่านมามีเปลี่ยนแปลงรูปแบบโครงการหลายครั้งตั้งแต่เริ่มต้นหาเสียงก่อนเลือกตั้ง การจะสร้างหนี้ก้อนใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย และในรูปแบบที่พยายามดัดแปลงเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน ที่ผ่านมาธนาคารแห่งประเทศไทยรวมทั้งผู้รู้นักเศรษฐศาสตร์หลายร้อยคนก็แสดงความไม่เห็นด้วย เหตุผลหลักก็คือเป็นการสร้างหนี้สินมหาศาลและไม่เกิดผลประโยชน์ยั่งยืน เป็นการตำน้ำพริกครกใหญ่ละลายแม่น้ำโดยไม่มีผลตอบแทนคุ้มค่า แต่รัฐบาลไม่สนใจคำท้วงติงเพราะเป็นนโยบายจากการหาเสียง ซึ่งการแจกเงินไม่จำเป็นต้องใช้สติปัญญาอะไรเพียงแต่ที่ผ่านมามีลับลมคมใน เพราะต้องการทำลายกระบวนการในระบบดิจิตอลไม่น่าไว้วางใจ ช่วงนี้รัฐบาลต้องเจอกับปัญหาหลายประการ ส่วนใหญ่มาจากความน่าเชื่อถือและศรัทธาของประชาชน รวมถึงภาคธุรกิจ ที่เห็นว่า รัฐบาลยังไม่มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มีแต่ความเลื่อนลอยและคำพูด สิ่งที่จะพยายามปั่นกระแสก็คือโครงการซอฟต์พาวเวอร์จนเวอร์สุดๆทั้งที่ไม่มีอะไรพิสดาร เอาของที่มีอยู่แล้วมาจัดทำให้เป็นเรื่องเป็นราว ไม่ต่างจากเอาสินค้ามาห่อผูกโบติดริบบิ้นใหม่ให้ดูดีเตะตาชาวบ้านแล้วคุยโอ ความล่าช้าในการใช้เงินงบประมาณปี 2567 ทำให้รัฐบาลขาดเงินที่จะสร้างผลงานในการทำโครงการใหม่ แต่ก็มีประเด็นไม่น่าไว้ใจเมื่องบกลางสูงมากถึง 6 แสนล้านบาท จึงดูเหมือนเป็นงบหวานคอแรง ความไม่น่าเชื่อถือในบุคลากรทั้งรัฐมนตรีหน้าเก่าและหน้าใหม่ไร้ประสบการณ์ ทำให้ประชาชนไม่ได้ฝากความหวังอะไรด้านผลงาน เว้นแต่รอรับเงินแจกและโครงการประชานิยมถมไม่เต็มอื่นๆ กว่า 4 เดือนที่รัฐบาลนี้อยู่ในอำนาจ ได้พยายามคุยว่ามีผลงานมากมาย ทั้งที่ในความเป็นจริง เป็นการตระเวนทั้งในและนอกประเทศ ตามจังหวะที่เพื่อให้ได้ใจชาวบ้าน และยังถูกมองว่ามีผลประโยชน์แฝงเร้น ยังมีประเด็นที่คาดไม่ถึงคือความพยายามของวุฒิสภาที่จะมีการเปิดอภิปรายทั่วไปในเวลาอีกไม่นาน เท่ากับว่ารัฐบาลนี้ไม่น่าไว้วางใจ ดังนั้นการซักฟอกโดยวุฒิสภาจึงเหมือนเป็นการส่งท้ายก่อนวุฒิสมาชิกจะสิ้นอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม เหตุผลที่แท้จริงเป็นอย่างไรยังไม่มีใครรู้ชัด เพียงแต่มีเสียงร่ำลือว่า มีนักการเมืองในรัฐบาลแอบไปคุยกับวุฒิสมาชิกว่า ถ้าช่วยผ่านกฎหมายแก้รัฐธรรมนูญแล้ว ก็จะมีการยกเลิกข้อจำกัดการเป็นวุฒิสมาชิกให้อยู่นานกว่าระยะเวลาที่จะสิ้นสุดนี้ ในช่วงการอภิปรายงบประมาณรัฐบาล บอบช้ำเพียงเล็กน้อย ฝ่ายค้านไม่มีพลังเพียงพอที่จะเปิดแผลใหญ่ด้วยเหตุที่รัฐบาลเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เงิน แต่เรื่องที่ฉาวโฉ่ต่อเนื่องเกี่ยวโยงถึงนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ที่กลับจากการหนีคุก 17 ปีจากดูไบ ปัจจุบันอยู่ภายใต้ข้ออ้างว่าป่วยและอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ห้อง VIP บุคคลที่ไม่ธรรมดาโดยที่ไม่มีรายละเอียดอะไร ประชาชนสงสัยว่าเจ็บป่วยเป็นจริงหรือไม่ หรือเป็นเหตุข้ออ้างที่ไม่ต้องติดคุกตั้งแต่ถูกศาลส่งตัวเข้าคุกก็ได้ออกมาเข้าโรงพยาบาลในคืนเดียวกัน และอยู่นอกคุกมานานกว่า 120 วันแล้ว ประเด็นนี้ส่งผลกระทบอย่างแรงต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมระบบนิติรัฐนิติธรรมองค์กรต่างๆเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์รวมถึงกระทรวงยุติธรรม ไม่มีใครอธิบายได้ว่าผู้ป่วยซึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาดนั้นมีอาการเป็นอย่างไรจึงอยู่ยาวนานและเป็นเพราะฝีมือในการรักษาไม่เพียงพอหรือไม่จึงไม่หายขาด เงื่อนงำและความลับลมคมในไม่โปร่งใสในท่าทีขององค์กรเหล่านี้ ทำให้เกิดความเสื่อมอย่างแรงต่อความน่าเชื่อถือของประเทศไทยและรัฐบาลไทย ด้วยบุคคลมีอำนาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีลงไปไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึงอย่างจริงจัง สภาพความเป็นรัฐบาลถูกมองว่าอยู่ภายใต้อำนาจของนักโทษชายเด็ดขาด ซึ่งยังไม่ยอมติดคุกภายใต้เงื่อนไขการอภัยโทษ จนถูกมองว่าเป็นการหลู่พระเกียรติสถาบันกษัตริย์ ทำให้ถูกมองว่าหน่วยงานราชทัณฑ์มีอำนาจเหนือศาล ความพยายามทำโครงการที่ยากเย็นแถมเน้นหาเสียง คือโครงการแก้ไขหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นเพียงกระแสฮือฮาชั่วครู่เท่านั้น ในทางปฏิบัติเป็นไปได้ยาก อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว หัวหน้ารัฐบาลถูกมองว่าได้รับการกดดันจากลูกสาวเฒ่าแก่ นักโทษชายเด็ดขาด เพราะได้ทำเหมือนเป็นเงาตามตัว แย่งแสงสีและความสนใจจากนายกรัฐมนตรี หญิงผู้ไร้ประสบการณ์การบริหารบ้านเมือง ได้แต่อ้างว่ายังไม่ต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรทั้งนั้น ซึ่งเป็นเรื่องน่าขบขันในสังคมการเมืองพัฒนาแล้ว เพราะจะต้องกลั่นกรองกวดขัน ความรู้ความสามารถ ความซื่อสัตย์สุจริตของคนที่จะมาเป็นสมาชิกคณะรัฐมนตรี ไม่ใช่เป็นเพียงมะม่วงบ่มแก๊สเร่งเสียจนเสียสภาพ ประเด็นเงินดิจิตอลจะเป็นตัวเร่งหรือตัวฉุดรัฐบาลเศรษฐา ในการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด และตัวผู้นำรัฐบาลเองก็ไม่ใช่เป็นดาวฤกษ์ ถูกมองว่าเป็นเพียงตัวแทนคั่นเวลา ก่อนลูกสาวเฒ่าแก่ใหญ่จะพร้อมหรือมีโอกาส ไม่ว่าใครจะอยู่หรือไป หรือใครจะมา ก็ไม่มีความหมายมาก ถ้าจะต้องอยู่ภายใต้การสั่งการของเครือข่ายนักโทษชายเด็ดขาด ซึ่งประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีปัญหาทุกครั้งเมื่อเป็นรัฐบาล ประชาชนได้แต่ทำใจหวังอย่างลมๆแล้งๆว่า บ้านเมืองน่าจะมีวันสิ้นเวรสิ้นกรรม และเปิดช่องให้คนดีใจซื่อมือสะอาดมีความรู้ความสามารถ เข้ามาบริหารบ้านเมืองให้ประชาชนมีความสุขกันทั่วหน้า ไม่จำเป็นต้องยาวนานชั่วอายุคนก็ได้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.